กระผมพันตำรวจตรีวิวัฒน์ภาวันตำแหน่งสารวัตรป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรพบพระ ได้นำข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า นายมาเข้าแถวเพื่อทำการต้อนรับผู้บังคับบัญชาในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งใหม่และรับมอบนโยบายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
การตำรวจ ทุกนายนะครับ ก็ ผม วันนี้ครับมารับตำแหน่ง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ ก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาครับมาทำหน้าที่ที่นี่นะครับ